สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง Max Sunday กินเที่ยวไปทั่วนะคะ และวันนี้เรามาอยู่กันที่
ขอเชิญลูกค้าบัตรคิวบัตรคิวซีศูนย์ศูนย์สามด้านในค่ะ
ร้าน
ขอเชิญลูกค้าบัตรคิวบัตรคิว
Lucky Barbecue สาขาอยุธยาปาร์คไปค่ะ
ซีศูนย์ศูนย์สามด้านในค่ะ
ถึงคิวแล้วไปดูข้างในกันค่ะ สำหรับร้าน Lucky Barbecue นะคะ ก็นั่งทานได้ สอง ชั่วโมงเต็มนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก บวกคือบวกน้ำดื่ม refill นะคะ สามสิบเก้า บาท แล้วก็มี แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาเน็ตก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง บาทต่อท่านเท่านั้นเองค่ะ และนี่คือโต๊ะของเรานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูลายอาหารกันค่ะ ว่ามีอะไรให้เราทานกันบ้างนะคะ
ก่อนที่เราจะดูรายอาหารลืมบอกไปว่าร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงตีสองนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นโซนน้ำดื่มนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มเครื่องเคียงผักนะคะ หมูปลาหมึกกุ้งลูกชิ้น หูยเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโซนของทานเล่นด้วยนะคะ มากันต่อเลยค่ะ หลบลูกค้าท่านอื่นนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นโซนน้ำดื่ม แล้วก็มาที่ตู้ในตู้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นไข่ปลาหมึกปลาหมึก มีชีส มีกุ้งกล้ามกราม หอยเชลล์ ฝั่งนี้จะเป็นโหมดหมู หมูทั้งหมดเลยค่ะ เบคอน โอ้สามชั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อค่ะ โซนเนื้อสองตู้จุกๆไปเลยค่ะ โห เนื้อหลากหลายมากเลยนะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นของทานเล่นที่เป็นของทอด มีข้าวมีไข่ตุ๋นด้วยนะคะ และอันนี้จะเป็นอาหารปรุงสุกแล้วนะคะ ถัดมาที่สลัดบาร์ค่ะ สายรักสุขภาพต้องมาเลยนะคะ <laughs> แล้วก็หยิบของที่เราจะทานเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่โต๊ะของเรานะคะ เริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำจิ้มของเขามีหลากหลายมากเลยนะคะ เท่าที่ดูๆจะรู้สึกว่าประมาณสี่รสชาติได้ค่ะ
น้ำจิ้มนั้นนั่นเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวแล้วชอบทุกเมนูเลยนะคะ ยกเว้นโหมดเนื้อ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาลองทานกันนะคะ ร้าน Lucky Barbecue สาขาอยุธยาปาร์ค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม็กซ์ซันเดย์กินเที่ยวไปทัวร์ด้วยนะคะ